อ้าว ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่ ฝนตกหนักมากครับ ตกหนักมาก ก็เลยพากันไปเที่ยว ไม่กลับเลยค่ำคืนนี้ อ่ะ ต้องมาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ไม่มีใครอยู่เลย ใครอยู่บ้าง อับ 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 ไม่มีใครอยู่เลย ข้างๆ ก็ไม่มีใครอยู่นะ แล้วตรงนี้ล่ะ น้องเศรษฐีอยู่ไหม อับ อับ นอนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อ่ะ ค่ำคืนนี้ไม่มีใครอยู่ครับ อ้าว กลางวันนี้อยู่ในตะกร้า นอนสบายเลยลูก น้องร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย น้องร่ำรวยอยู่ในตะกร้านะจ๊ะ แล้วน้องเศรษฐีอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวคงจะอยู่ในนี่แหละ โอเค น้องร่ำรวย เข้าได้ออกได้ในตะกร้านะครับ อยากจะอยู่ในตะกร้าแบบเย็นๆ เนี่ย เป็นต้นไม้ เราปลูกเอาไว้นะครับ ต้นไม้ เขาก็จะเย็นนะฮะ จะเย็น จะเย็นมากเลยนะครับ เป็นต้นไม้ ส่วนนี้ก็เป็นตะกร้า อ่ะ เป็นตะกร้าผูกเอาไว้นะครับ นี่ สบายเฉิบเลย นอนสบาย เป็นอ่างเป็นกะละมังเลย อ่ะ ครับผม อ่ะ เอาไว้แค่นี้เนาะ น้องร่ำรวย อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก โอ้โห เมื่อคืนพ่อมา ประมาณสักเที่ยงคืนไม่เห็นหนู หายไปไหน โอ้ย หายไปไหนที่ไหนได้ ไม่ได้หายไปไหนหรอกเนาะ ก็มานอนอยู่นี่แหละ ฮะ เมื่อคืนฝนตกหนักจนน้ำล้นบ่อ นี่ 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 ล้นเลย ล้นเลย มา ให้จับหน่อยสิ ให้หายคิดถึงเลย อ่ะ พ่อหายคิดถึง พ่อต้องได้จับได้อุ้ม โอ้ย ไปไหนมา อับ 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 อ่ะ ลองลูก อับ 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 อึบ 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 อับ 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 นั่งเรือ นั่งเรือ นั่งเรือหนูเนาะ นี่เรือหนู โอเคนะ